แล้วกันหมดผู้หมดพวกกูก็จะเป็นแนวอื่นเสียแล้วศรีสะเกษบ้าง หน่อยก็กูอีกบาทเนี่ย คือร้องเพลงมาเนาะนี่
เพิ่นอยู่ไก่เพิ่นอยู่ไก่เพิ่นมาบ่ฮอด
เอารายงานเนื้อรายงานโตกับพี่กับน้องขึ้นมาพี่กูหนหวย กูจะจับแล้วไปอาบน้ำอยู่เดี๋ยวจังน้อยเนี่ย
ขึ้นมาจังจังว่าจังคอยผู้งามเนาะล่ะเนาะ
เออรายงานเนื้อรายงานโต
เอากับไฟผู้น้อยก็มูล่ะกะเป็นตาฮักก็มู
ไปอ่ะ
สวัสดีค่ะน้องโมสาวแต้แวดค่ะ
เดี๋ยวมาท่านในรายงานตัวดอกกูไปเอาของเติมก่อน
เอาสิ
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวยายซา
ป้า
ป้า
ขอบคุณเด้อ
อ้างตั้งแต่ว่าทีมงานเสียงอีสานมักแคบหมู
อย่ามาจะสิงามแคบหมูแต่แขวเจ้าว่ามีแม่ไม่แง่นี่แม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณแม่ลุงนะคะ
ขอบคุณค่ะลูกสาวนะคะโอ้ยจะเปล่าเดี๋ยวซุ่มหลังเอาเงินกัน
แควคอยแตกสองเทียนแล้วเนี่ยย้อนแคบหมูแคบนี่ล่ะ
อันนี้ขายว่าเบิดหรือว่าจะไหนแม่เนี่ย
อันมันเหลือแต่บางเว้นพุ่นล่ะ
ก๋วยเตี๋ยวยายซาแซ่บเสียพี่น้องกินปุ๊บเดี๋ยวเรื่องหอดทางเมียบาท เพราะว่า
อันเดียว
ฮะ
อันยอมรับการตลาดเราอยู่เด้
ตี
เอามานี่เอามาให้เฮารอเฮาไปกินยามมื้อเช้าเด้นี่
ตา เสียใจค่ะฉันจะกินตำบักหุ่งใส่น้ำปลาร้าตำกระเทยเนี่ย
เอาคือว่าแซ่บพักแซ่บเนี่ยแถบน้ำปลาร้าตาต่ำกระเทยเนี่ย
แซ่บแล้วเนาะตำไอ้พอลูกกูบอกว่าแล้วน้ำลายย่อยพูดแล้ว เอาใกล้น้ำเนื้ออะไรงานตัว
อาหมูกู2 บาทที่นี่ตัวน้อยป้ามัว
โอ้ย
สวัสดีค่ะน้องสมโอโรเดียวจ้า
จ้าของใดเป็นโลเดียว เอามาอีกไหมล่ะ
ฮะ มาอีกแล้วติ
เอาเงินน้องไปรายงานตัว
ก่อนมูล่ะกูเรื่องเงินเนี่ย
เอาอีนี่ทอดก้อนหมูอ่ะ
กูแซ่แกกูจะโดนลงไปข้างล่างคุณนะ
มันปวดหัวป้ามัว
ขอบคุณค่ะเอาขอบคุณเลยนะเอาเลยดิ คือสวดรวด
สัวจังสี่ซะ
เออ
เขาถือผู้ละถุงแล้วก็ย่างลงไปตารางบ้าง
ขอบคุณค่ะ
จ้างงานอะไรงานเนี่ยอะไรงานตัวหอดอีไหนแล้ว
มันข่อยก้อนดิใจเย็น
ที่โอ้รายงานเราได้บางนึงน่ะนะ
เออ
อ่ะ
ว้าย
ยังมาเป่าน้ำก้นอยู่
เอาลบลบลบมันสิว่าเห็น ไม่เอา
มันก็หลุดแก้แก่ตรงนี้
ป้าดมารยาทงามเสียละ สมกับลูกศิษย์แม่อุดมศิลป์ยุลา
เมียกวางมาอยู่เด้อมันนี้
เนี่ยกูกับมาคือกันนั่งอยู่ใส่
อ่ะสวัสดีค่ะน้องซีเกมเสียงอีสานค่ะ ต้องเนี่ย
กูก็หนารายงานตัวผู้สุดท้ายเลย
ทำไม
พระเจ้าเงยห้อง เอาผู้สุดท้ายท้ายสุดกันแล้วกันค่ะอีลิกาโตโคใส่มักช็อปเปอร์เจษฎากรสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวคือเราภาษาบ้านเขา
พ่อยังไงเนาะจะเป็นมือขวาปุ่มปุ่มอาจารย์เอแม่
มือขวาปุ่มมือขวาปุ่มปุ่ม
จ้า
เอาแล้วเพลงจังไหนจะคอยมือปุ่ม
และปีเล็กค่ะ <laughs> ฝากปีฝากอ้าวคือยินข่าวว่าปีนี้มีฝนธนสุนทร
โอ้ยเหี้ยมึงเอ้ย
อันแต่ว่าไม่ฟังว่าชัด
คือยินข่าวว่าปีนี้มีหอดฝนมีหอดปล่อยไฟ
ว้ายที่ไปถามหาฟ้าหาฝนหาที่แขกหนัง
คนละฝนอีปอบมึงฝนนักร้อง
โอ้ย
เอาฝนนักร้องนี่สิ
เออร้องเพลงใจอ่อนนั่นเลย
ฮะ
ไปรับไม่แม่เบิ้งนี่อยากจ้าง
เอาเจ้าอย่าเบิ่งอีหลีเนี่ย
อยากเบิ้งฝนพี่น้องถ่าข้าวเรื่องแล้วฝนสิออกแล้ว
ปวดท้อง
ขอเสียงปรบมือต้อนรับฝนธนสุนทรเนี่ยค่ะ
เออแล้วเนี่ย
อยากเบิ้งอยากเบิ้ง
ว้าวอ่อนซ่อน ไปเข้าไปขาเบิงไป
ไปเลย
เออ
ไปขาเบิงไก่โก
การ ที่เปิดตัวนักร้องถ้าต้องเปิดยายีให้ปากเงินเนี่ย
เอาเปิดเอาฝากเกษียณกูแล้วเนาะอ่ะนะ
บอกถ้าจ้างกูฝากแคบหมูมึงเนี่ย กูจะเชื่อเอาดอกเงิน อากาศเปิดเอาขอดนตรีแบบระทึกใจได้เลยครับ
เจ้าของเจ้าประกาศเจ้าข่อยก็อีวันที่ไปขาเบิง
ครับผม ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
ไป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 
เอาเอฟเฟกต์ยังไม่แต่ขี้เกียจครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับ อย่าเพิ่งตก
ตก
เขาผู้นี้เกิดมาเพื่อเขย่าสวนมะนาวนกน้อย ขับรถผ่านบ้านอาจารย์เอ เขาผู้นี้เกิดมาเพื่อขยมขวัญทุกๆคน ขอเสียงปรบมือต้อนรับ ลีน่าจังจ้า
โอ้ย มึงจะเอิญมาด่าพ่อมึงตี
ฝนนะสุนทร
เออ
โอ๊ย ขอเสียงปรบมือฝน
มา เร็วๆไปเบิ้ง
ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ใส่ละบัดนี้
ตัวเป็นๆที่แม่ไอ้ฝนตัวเป็น ฝนตัวเป็น
ห่วย
ฝนยังขึ้นนาเลยจ้ะ
ห่วย
แม่นบ่ล่ะเป็นแปลกๆ
แต่ก่อนแต่ไรฉันปัญญาอ่อน เข้าวัดก็ร้อนเข้าเมนก็หนาว
ว่าจังสัน
โคตรพอ โคตรพอโคตรแม่เมื่อกี้เป็นนักสีกูเมียหนีเมียบ้านดอก
เอ้ากะสียันแบบนี้ทุกมือผัวกูกระต่ายเท่านั้นตัว
อยากพ่อฝนนี่หลีแม่เปิดตัวฝนถอย
เดี๋ยว ว่าจะเปิดตัวฝนให้กูถามมันเอง
ถามยัง
มึงเฝ้าหาตาแตกจะไปใส่กระปุกทั้งปี
เฝ้าพักเฝ้าแน่แต่
ให้แห่ตัวหัวใจใส่กระโปรงวงลืมใส่หอยเกงไงผุน ไปอยากเบิ้งฝน
เออ
ไปเฮ้าพาไปไต่กบไต่
เขาว่าเขาว่าออกได้มา
ไปเร็ว
แต่แล้วแต่แม่มันแล้วผู้ใดจะออกก็ออกกูจะออก ไป
นำพาแฟนๆมาพบกับศิลปินนักร้องหญิงชาวไทย เจ้าของฉายาเจ้าหญิงลูกทุ่ง คุณฝนธนสุนทร